สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาหาหมิวพ่อผมครับเห็นแล้วครับครั้งหนึ่งครับ
<laughs> ช่องหยังช่องหยัง
บรรจง Family
นี่ใส่ไอ้มิม
นะครับครั้งหนึ่ง
โอ้ยพี่น้อง ครับ อยู่สูงสูงผุนครับ ผุนหางดำๆผุนครับ เอาอย่างอยู่เด้อพี่น้อง ผุนครับอยู่สูงสูงไปละ เดี๋ยวจะให้ลูกซ้ายไทยเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอา ครับปีนขึ้นไปนี่แหละครับต้นมะขาม มันเป็นเฟือยครับหางใหญ่เติบอยู่พี่น้องไม่รู้ว่า หวานใหญ่คือบ่ใหญ่ เดี๋ยวให้ลูกซ้าย ไทยให้เนาะครับเนาะ อ่ะรอลุ้นกันมั้งครับพี่น้อง ไป ครับรับคบไฟกับมีนี่แหละครับ นี่ผม ใส่ถูกไปเลยพี่น้อง ผมเห็นเขาใส่ในคลิปเขาเห็นเขาใส่ดอกเดียวได้พี่น้อง แต่ผมใส่กำหนึ่งเลยพี่น้องหาบาทได้ครับผมปุ่น เฮ้ย เสียบตาหอด สามมือปุ่นแล้วพี่น้องปุ่นเฮ้ยปุ่นครับ ลองมึงครับบ่เคยเอาแบบนี้จักเทียแล้วเราสิลองมึงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มี ไอ้นี่ครับ นี่นะกรรไกร ปกติใช้มีดสนากเลยพี่น้อง มีดสนากมัน มันล้าสมัยแล้วพี่น้องมันบ่คมครับ สบายนี้เลยครับ โอเคครับผม คุณครับอยู่สูงๆคุณ เดี๋ยวผมจะขึ้นเดี๋ยวให้ลูกซ้ายไทยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามรับชมครับพี่น้อง
ครับไปหลุนเบิ้งครับ ใช่สิมีน้ำหวานหรือบ่มีครับ ตอนนี้พ่อก็กำลังจุดธูปแล้วอยู่ครับ อืม ปลาบ่อน สิมีบ่มีไปลุ้นกันครับน้ำหวาน เห็นไหมครับฮัง จุดติดป้าย แค่นั้นล่ะควันมันหลายแล้วพ่อ เบิ่งครับ นะครับพ่อกำลังสิล้น เห็นไหมครับ ครับพ่อล้นแล้วครับ เบิ่งกันครับ มีน้ำหวานหรือบ่มีครับ เห็นน้ำหวานบ่พ่อ มีอยู่ครับน้ำหวาน พ่อได้อยู่ นะครับค้อนขึ้น เบิ่งใกล้ๆครับ อู้ลังห้างเหลืองอุยหุยเลยวะครับ อันนี้พ่อก็กำลังสิขึ้นไปตัดแล้วนะครับ หอยใบกล้วย กล้องอาจจะมืดได้นะครับ อยู่ในห่ม กำลังตัดเหรอครับ มีหน่อยเดียวอันบ่พอน้ำ หมู่ห้างเหลือง บ่มีน้ำก็ห้างกินครับ พูดนะครับพ่อตัดแล้ว อู้ห้างแตก ครับห้าง เห็นบ่ครับ ตัด แม่มันลงแล้วครับ โอ้ย เห็นบ่ครับนั่นน่ะ เห็นอยู่ อู้ห้างงามอยู่ งามเติบ ตัดเลย ครับ ตัดเลย ห้างขาดจากน้ำหวานหน่อยเองครับ โอ้ห้างสีตกแล้ว ก็คู่ไปถาครับโอ้ย ของใส่กับกับคู่นี่นะครับ ใส่ห้างหล่น เอาห้างก่อน ครับห้าง โอ้ยห้างคือเละแท้ ครับใส่ลงไปเลย ครับพ่อกำลังลงแล้วครับ มา ปากขาบครับบ่มีมือถือ
เอา
อึ๊บ นี่ครับ ประมาณพอใส่ได้อยู่ครับ บ่หลายหรอกครับ กำลังแต่กำลังสั่งห้างอยู่
น้ำหวานบ่หลายปานใดพี่น้อง
อืม
ก็ กำลังเต็มพี่น้องกำลังเต็ม โอเคอยู่พี่น้อง ใส่น้อยๆโอเคครับบ่เป็นหยัง
ไป
ถ้าว่าหางมันขาดครับผม
ใส่
ครับ
นั่นไง
ครับแค่นี้ดิพี่ อ่ะไป
ใส่ลงไป
โอเคพี่น้อง โอเคครับผม ครั้งแรกครับพี่น้องครั้งแรกครั้งแรก
ใต้ต้นมะขามครับ
ปิดก่อน